สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษค่ะว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ คุณหนีไม่พ้นกับเรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกันดีกว่าค่ะชาวราศีเมษว่า ในช่วงชีวิตนี้ คุณหนีไม่พ้นอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษค่ะ ในช่วงชีวิตนี้คุณจะหนีไม่พ้นกับเรื่องอะไร ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอข่าวดีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีเมษ Judgment ขึ้นใบแรกเลย สิ่งอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Cups สวยงามมากๆ ว้าว คืออะไรคะ ราศีเมษ สวยงามที่สุด ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเรื่องราวของ King of Wands Ten of Pentacles Judgment สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณกำลังค้นหาคำตอบในชีวิตอยู่ ไม่ว่าเรื่องนั้นคำตอบคุณจะคือเรื่องของอะไร คุณกำลังจิตวิญญาณของคุณกำลังค้นหาคำตอบของความรักค่ะชาวราศีเมษ เรียกได้ว่า Two of Cups พลังงานของ Soul Connection Soul Contract หรือว่าเป็นพลังงานของ Twin Flame ที่กำลังสื่อสารให้กับคุณได้รู้ว่า คุณหนีไม่พ้นกับความรักคู่แท้คู่ชีวิตที่มีความแตกต่างจากคุณ ความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนค่ะชาวราศีเมษคุณกำลังจะเจอผลลัพธ์ของการกระทำทุกเรื่อง กรรมคือการกระทำนะคะทำอะไรไว้คุณจะได้สิ่งนั้น ขออะไรไว้คุณจะได้สิ่งนั้น เพราะว่า King of Wands เกิดขึ้นด้วย พลังงานแห่งไฟ ราศีเมษ นี่คือตัวตนของคุณ King of Knowledge เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าชีวิตนี้คุณมีความมั่นใจ คุณมีความทะเยอทะยาน คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีความเป็นผู้นำ คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการสิ่งที่กำลังพิสูจน์บางอย่างภายในตัวเอง จิตวิญญาณของคุณ ความสามารถของคุณอยากที่จะพิสูจน์ความจริงให้เกิดขึ้นให้ได้ ว่าความจริงที่คุณฝัน คุณรู้สึกว่าคุณจะไปให้ได้ ว่าคุณจะสำเร็จให้ได้ คุณจะพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าคุณจะเจอไหมนะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณของความรักกำลังจะเกิดขึ้น หนีไม่พ้นกับความรักคู่รักคู่ชีวิตที่กำลังนำมา พบเจอกัน แล้วก็เป็นเรื่องของ DY ที่กำลังมาพบเจอกัน และ King of Wands และก็ Ten of Pentacles นี่คือ ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คู่แท้คู่ชีวิตค่ะ มาพร้อมกับ ความสุข การเติมเต็ม คู่รักคู่แท้ที่มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ บ้าน รถ นะคะ อสังหา ชีวิตไลฟ์สไตล์ เติมเต็มทุกอย่างเลย การปลูก การสร้าง การเดินหน้าสู่ความสุข แบบยั่งยืนจริงๆ การดื่มด่ำ เพราะฉะนั้น King of Wands คุณมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คุณมีไอเดีย คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณเติบโต คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ คุณมีทัศนคติ คุณมีความเก่ง ความเชี่ยวชาญ ในสิ่งที่คุณทำ คุณมีความเป็นผู้นำมากๆ คุณเป็นนักล่ามากๆ ชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะฝันหรือคุณกำลังทำอะไร หรือว่าคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ แล้วคุณลงมือตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งนั้นอย่างใจจดใจจ่อมากๆ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และช่วงชีวิตที่คุณ จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณหนีไม่พ้นกับความรัก คุณหนีไม่พ้นกับกรรมคือการกระทำ เพราะว่าสิ่งใดที่คุณทำไว้กำลังจะเห็นผล กำลังจะเกิดขึ้น อันนี้บอกเลยข้อแรกนะคะ เพราะว่า judgment คือการบทลงโทษของผลลัพธ์ของการกระทำ เพราะฉะนั้น ทำตอนนี้ ผลลัพธ์เกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน เพราะคุณกำลังสร้าง คุณกำลังทำ และหนีไม่พ้นกับคู่รักคู่แท้ที่เป็นคู่แห่งบุญบารมีซึ่งกันและกัน คุณอาจจะเจอพลังงานของใครที่อยู่ ทางไกล หรือว่าต่างชาติในความรักความสัมพันธ์ เป็นคู่ชีวิตเป็น soul connection soul contract เรียกได้ว่าเป็นพลังงานของ Twin Flame ด้วย เขาคนนี้เป็นคู่รักคู่ชีวิตของคุณที่มีอะไรที่ละม้ายคล้ายกันกับคุณ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ เติมเต็มจิตวิญญาณของกันและกันค่ะ เพราะว่าเป็น Ten of Pentacles ขออภัยค่ะ เป็น Ten of Cups ก็คือ 10 ถ้วย และพลังงาน King of Wands คุณจะได้หนุ่มรูปงามหรือสาวรูปงามที่มีไลฟ์สไตล์ทัศนคติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการเติมเต็มจิตวิญญาณของกันและกันให้เติมเต็มเป็นคู่บุญบารมี คู่แห่งความโชคดีของกันและกัน ส่งเสริมกันและกันค่ะ สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่คุณหนีไม่พ้นเลยในช่วงชีวิตนี้นะคะ ไพ่ออกมาก็สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ มากๆเลยนะคะ เป็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น timing กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า สิ่งที่คุณ ตั้งใจ ที่จะให้เกิดขึ้น สิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจ มันก็จะเกิดขึ้น เพราะคุณมีความหวัง คุณมีความเชื่อ คุณมีความศรัทธาในตัวเอง คุณมีความมั่นใจมากๆในตัวตนของคุณ ที่คุณจะสำเร็จให้ได้ ที่คุณจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุข ทั้งการงาน นะคะ การเงินคนรักคู่รัก มองความเจริญเติบโตในชีวิต มองลูกมองหลานมองบ้านมองทุกอย่างให้มันเป็นแต่ความร่มรื่นร่มเย็น สุขสบายใจสุขสบายกายเลยทีเดียวบั้นปลายชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และสมบูรณ์แบบ มีคู่แท้คู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะ จนถึงบั้นปลายในชีวิตเลยทีเดียวได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีลูกดั่งใจหวังนะคะ มีทรัพย์สมบัติมีอสังหา และตอนนี้ก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังตอบคุณว่า ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณ ใครบางคนกำลังสื่อความรักความผูกพันมาให้กับคุณนะคะ เรามาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ช่วงชีวิตนี้คุณหนีไม่พ้นกับเรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอข่าวดีมากๆของชาวราศีเมษ The Magician ความมหัศจรรย์ คุณจะหนีไม่พ้น คุณจะพบเจอเรื่องราว มหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ของตัวเอง ความมหัศจรรย์ของชีวิต แล้วก็ ความไม่น่าเชื่อบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ แล้วก็ Infinity บางอย่างคือเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่พิเศษและพิเศษมากๆในตัวเองนะคะ ชาวราศีเมษมีความเก่ง มีความทะเยอทะยาน มีความเชื่อมั่นมั่นใจ ชอบเสาะแสวงหาความรู้ ชอบพัฒนาตัวเอง มีทักษะ มีความรู้ มีความสามารถ มีทั้งพรสวรรค์พรแสวง วิชาความสามารถในตัวตนของคุณ สร้างพลัง ให้กับคุณ สร้างพลังชีวิตให้กับคุณ สร้างเมจิกให้กับชีวิตของคุณ สร้างเวทมนต์ในตัวตนของคุณให้เกิดเวทมนต์ขึ้นจริงๆกับ ความ abundance การงานนะคะ การเงินเติมเต็มชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ได้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ได้คู่ชีวิตที่ดีจากความเชื่อความมุ่งมั่นและมั่นใจการเสาะแสวงหาของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆเลย นี่คือเรื่องจริงนะคะ นี่คือเรื่องจริงชาวราศีเมษ ขออีกค่ะ คุณหนีไม่พ้นกับเรื่องอะไรชีวิตนี้ The High Priestess คุณเจอคู่ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆ คุณหนีไม่พ้นกับเรื่องอะไร Six of Swords ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ จงเชื่อใน intuition ของคุณ คุณมีพรสวรรค์ คุณมีพรแสวงมากๆ และคุณก็มีชาตญาณการหยั่งรู้ได้แม่นยำมากๆ ด้วยทัศนคตินะคะ การมองการไกล การคาดการณ์ หรือว่าสัญชาตญาณความเป็นผู้นำนะ การเป็นนักล่า การเป็นผู้เสาะแสวงหาความฝัน การเป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลังใจให้กับผู้อื่นนะคะ และนั่นแหละความมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาของคุณ มันผลักดันให้คุณได้เติบโตนะคะ ผลักดันให้คุณก้าวไปในชีวิตที่สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น แต่ในระหว่างทางอ่ะ คุณจงดื่มด่ำกับวินาทีของคุณในทุกๆย่างก้าว เพราะว่ามันสวยงาม มันมหัศจรรย์ เพราะว่า King of Wands ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้แปลกๆ คุณอาจจะเจอเรื่องแปลกๆ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะคะ อยู่ๆก็เจอ อยู่ๆก็ได้คำตอบจากสิ่งที่ถามไว้อะไรแบบนี้นะคะ จงเชื่อใน intuition ของคุณ คุณกำลังสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา คุณกำลังใกล้ถึงเป้าหมายคุณไปทุกทีทุกที เพราะว่านี่คือ Six of Swords นะคะ ความสวยงามของท้องทะเล ความสวยงามของการ ความสวยงามระหว่างทาง การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต การก้าวเข้าไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ การเก็บเกี่ยวทุกๆวินาทีของการใช้ชีวิต เพื่อที่จะไปจนถึงบั้นปลายชีวิตของเรา นั่นคือความสวยงามความดื่มด่ำของชีวิตจริงๆ และเมื่อถึงจุดนั้นของชีวิต คุณก็จะรู้สึกว่ามันคือความสวยงามที่แบบมองกลับมาแล้วมันมีคุณค่ามันภาคภูมิใจมากๆนะคะ ขออีกสักหน่อยค่ะ รู้สึกว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรอีกนะคะ ชีวิตนี้ที่คุณจะได้เจอ ที่คุณหนีไม่พ้นคืออะไร อุปสรรคมีแน่นอนค่ะ Ten of Wands บอกแล้วนะคะ Four of Wands สวยงามมากๆเลย The High Priestess เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ The Hierophant เกิดขึ้น แล้วก็ The Wheel of Fortune Major Arcana จิตวิญญาณของคุณกำลังจะบอกว่าคุณหนีไม่พ้นหรอกนะคะ ด้านหลังเป็น The Fool ค่ะ ด้านหลังเป็น The Moon คุณมีสิ่งพิเศษในตัวเองมากๆ ชาวราศีเมษ บอกได้เลยค่ะว่า Ten of Wands คุณหนีไม่พ้นกับอุปสรรคแน่นอน อุปสรรค แต่ อุปสรรคนั้นน่ะมันสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สร้างประสบการณ์ สร้างการเรียนรู้ สร้างการปรับวิธีคิด สร้างการพลิกแผน plan นะคะ ในชีวิตของคุณเพื่อก้าวไปสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความมั่นคง หรือว่าสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ใช่ก็จะเป็นของคุณไม่ยากและจะไม่ง่าย แค่คุณมีความพยายามนะคะ แล้วก็ Four of Wands มันสื่อถึง ชีวิตอะไรบางอย่างที่สะท้อนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณจะสะท้อนในเรื่องของสุขภาพ สะท้อนในเรื่องของการงาน อิสรภาพ สะท้อนในทุกๆด้านของชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณตามหาสะท้อนจนทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างในระหว่างทางของคุณเสมอ คุณจะต้องตระหนักอะไรบางสิ่งบางอย่างในหนทางชีวิตของตัวเองเสมอนะคะ อุปสรรค ความยาก ความเหนื่อยล้า ความลำบาก จะทำให้คุณได้ พลิกเปลี่ยน แล้วก็ จัดการวางแผนในชีวิตใหม่ ว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณจะเป็นไปในทิศทางใด เพราะว่าเรื่องที่คุณจะเจอ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มีทั้ง สิ่งที่น่าเสียดาย มีทั้งสิ่งที่ต้องหลุดหายไป มีทั้งบางสิ่งบางอย่างที่ จะต้อง control ตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างมันจะต้อง control ตัวเอง คุณจะเจอ บางสิ่งที่เรียกว่า ความรัก คุณจะเจอบางสิ่งที่เรียกว่าหัวใจ บางสิ่งคุณอาจจะเจอคำว่า ความ อบอุ่นของกันและกันในความรักนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณที่เกิดขึ้นจะสอนให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง จะสอนให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง จะสอนให้คุณประสบความสำเร็จในตัวเอง จะสอนให้คุณสร้าง ให้คุณปลูก ให้คุณสร้าง นะคะ คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับความที่คุณมี หน้าที่การงาน ภาระหน้าที่ หรือว่าความทะเยอทะยาน ความสำเร็จที่มีในใจ ส่งผลกระทบในเรื่องของ สุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ปวดหลังนะคะปวดข้อบ่าไหล่แบบนี้นะคะ หรืออะไรที่มันหนักเกินไปเครียดเกินไปก็ ความกังวลความคิดมาก หรือว่าคิดเยอะคิดมากคิดหนักนะคะ หรือว่าแบกอะไรไว้คนเดียวนะคะ จงคลายสิ่งนั้นด้วย คือต้องคุณต้อง balance คุณต้องหาความมั่นคงจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ได้ มั่นคงในตัวเองว่าคุณจะโฟกัสอะไร โฟกัส ตัวเอง โฟกัสการงาน การเงิน สุขภาพ หรือความรักอะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่าง มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จงหาความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะสร้างความมั่นคงที่เกิดขึ้นจริง ในตัวตนของคุณ The High Priestess The Wheel of Fortune โชคชะตากำลังผลักดันให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณในระหว่างทางการเดินทางสม่ำเสมอ แล้วก็ มันเป็นพลังงานความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณจะได้เดินทางไกลเดินทางรอบโลก คุณจะได้เดินทางในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะเจอ แต่ว่าคุณมีความเชื่อบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คุณจะได้ค้นหาตัวตนของตัวเองเจอ คุณจะได้ค้นหาความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นอิสรภาพทางธรรมชาตินะคะ เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหา มันอาจจะมีจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าก้าวเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติความสุข หรือเสาะแสวงหาความสงบสุขภายในใจของตัวคุณเองนะคะ หรือว่าโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ได้เปลี่ยนศาสนา ได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของชีวิต ได้กลับบ้านที่คุณเคยอยู่มานั้น มานานแสนนานนั้นนะคะ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างกำลังขับเคลื่อนไปให้คุณได้พบเจอเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้สึกว่าจะได้เจอ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการ เหนือความฝันที่คุณเคยคิดแล้วก็เคยรู้สึกนะคะ เพราะว่ามันเป็น The Wheel of Fortune แล้วก็ The High Priestess คือโชคชะตากำลังพลิกเปลี่ยนให้คุณเป็นคนที่ friendly อิสรภาพ The Fool เดินทางหรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ คุณอาจจะไม่คิดว่างานที่คุณทำสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตการเดินทางของคุณได้ Three of Pentacles Nine of Cups ที่จะเปลี่ยนชีวิตการเดินทางของคุณได้ ที่จะเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างไปออกไปสู่อิสรภาพได้ จงมั่นใจในตัวเอง จงเตรียมแพ็คกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะได้ออกไปท้าทายสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเองแล้ว โชคชะตากำลังเคลื่อนให้คุณ ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไม่ให้คุณอยู่กับที่ Nine of Cups The Lovers ว้าว The Lovers เกิดขึ้น เพราะว่าคุณเชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวคุณเอง ความรักคุณกำลังเจอ Divine Masculine ที่เข้ามาฉุด คุณให้ขึ้นสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลาจริงๆ Nine of Pentacles ค่ะ สวยงามมากๆเลย The Moon Divine Masculine คนคนนี้ที่อยู่ไกลแสนไกลจากคุณเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพัน มาจากที่ที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขา เขาจะพาคุณตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณ พาคุณก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยในชีวิต ก้าวเข้าสู่ ความร่ำรวยแบบที่ว่าทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนเลย จากที่คุณไม่เคยมีคุณกลับมีนะคะ พลิกเปลี่ยนชีวิตเป็นมั่งมีมั่งคั่ง ร่ำรวย และเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณถามหา สิ่งที่คุณอยากได้คำตอบกำลังที่จะได้รับคำตอบ ไม่ว่าคำตอบนั้นจะคืองาน คือความรัก คือสุขภาพ คืออะไรก็ตาม คุณจะได้คำตอบจากตัวเอง คุณจะได้คำตอบทุกอย่างจากตัวเอง คุณจะได้คำตอบจากจิตวิญญาณของคุณ ได้คำตอบจาก energy ภายในของคุณ แค่คุณถาม คุณขออะไรไว้นะคะ คุณจะได้คำตอบนั้นระหว่างทาง และเมื่อยัง ไม่ถึงเวลาได้รับคำตอบ มันจะไม่ได้เลยนะคะ ในความรู้สึกนั้นว่ามันจะไม่ได้รับคำตอบนั้น แต่ว่าขอให้คุณพยายามไปนะคะ ขอให้คุณพยายาม ขอให้คุณสู้ไป แล้วคุณจะได้รับคำตอบนั้น นี่คือสิ่งที่ คุณจะเจอแล้วคุณหนีไม่พ้นนะคะ กับเรื่องความสำเร็จในชีวิต กับเรื่องของการโยกย้ายทิศทาง ที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศ เปลี่ยนศาสนาค้นหาตัวตนของตัวเองเจอ สร้างความสำเร็จให้กับชีวิต หรือว่าได้เดินทางรอบโลก หรือว่าได้ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หรือว่ามีชีวิตที่อิสระเสรีเสรีภาพมากๆ ขอบเขตของคุณไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ กับสิ่งที่คุณจะได้เจอ สวยงามมากๆค่ะ ขอคำตอบของชาวราศีเมษ Choose the new direction ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา Big Happy Change อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ และความสุขครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าตอนนี้สัญชาตญาณของคุณเป็นไปในทิศทางใดนะ เพราะว่า Judgment ขึ้นใบแรก นั่นหมายถึงว่าความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น คำตอบที่คุณรู้ ที่คุณอยากรู้จะได้รู้ ผลลัพธ์ของการกระทำบางอย่างกำลังจะถูก เปลี่ยนขึ้น เหมือนกับว่าคุณมีทัศนคติเป็นคนสมัยใหม่นะคะ มีความคิดการอ่านในการวางแผน ดีไซน์ การลงทุน การต่อยอด การสร้างพลังใจกำลังใจ แล้วก็เป็นผู้นำบางสิ่ง แล้วทีเนี้ย ถ้าคุณอยากที่จะทำอะไร อยากที่จะสร้างอะไร เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แล้วผลลัพธ์สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ความมหัศจรรย์ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จปังๆมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ